มีมีใครไปบ้างอ่ะเตง
ก็จะมีพวกแขวงแหละมีชาวบ้านทั่วไปก็เข้าได้จ้ะ มันก็จะมีชาวบ้านเต็มไปหมดเลยแหละ
อ๋อ ถูกปะ อ่า
เราก็ไปจองที่กับเขาบอกหมวดจองที่ไว้ให้
อ๋อคือเราไม่ต้องรีบไปใช่ไหมเหมือนเขาไปดูกับแม่เขาอย่างเงี้ยก็ต้องต้องไปรีบไปแต่
ก็ต้องรีบไปตั้งแต่หัวค่ำแหละทีละสี่โมงก็ต้องออกแล้วเนี่ย
หัวค่ำไหม อืม
เพราะว่าถ้าไม่ออกไม่ได้มันรถติดกว่าจะไปถึงก็หกโมงหกโมงก็ขึ้นแล้วอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะหกโมงหกโมงครึ่ง
อ่ะแล้วอันนี้เขาไม่ให้ย้อนศรเหรอ
ไม่ให้จ้ะเนี่ยเราก็คิวตรงนี้ได้ตามรถเขาไป
ไม่ได้ใช่ไหม
จากกระจันเลียไรรถมา จือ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 
ขาดจังหวัดบึงกาฬ น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแน่สาวแอร์คนกามาสู่ เมืองเลยน้องอานอำนาจเจริญน้อง ร้อยเอ็ดคนชื่อกฐินน้องนรินทร์ดา สาวน้ำสกลสาวน้องคาย เป็นคนเดิน
ปันสู่นครนะ อะไรปันสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ เออคึกคักเว้ยปีนี้
มันฟรีไงมันทำ
หึ
มันฟรีไงจ๊ะ
ฮะ
มหรสพฟรีไง
เออใช่เจง มันฟรี
ถ้าเป็นแบบ อันนั้นเหมือนออกเหมือนอะไรนะงานแข่งเรือมันก็
เออ ไม่คึกคักนะ
ไม่คือครับ
ร้านเราตรงนี้ขายดีเลย
ร้านเหล้าร้านน้ำ
เบ เบเบเบ